คลิปนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันในเรื่องที่หลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะครับ แต่ว่าคนที่ยังไม่รู้เรื่องนี้เนี่ยอาจจะเสี่ยงทำนาฬิกาพังได้เลยนะครับ นั่นคือการตั้งเวลานาฬิกาอย่างถูกต้องเนี่ยมันควรต้องทำยังไงนะครับ เรื่องของเรื่องคือเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนนาฬิกาออโต้หรือว่านาฬิกาควอตที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเราก็สามารถตั้งเวลานาฬิกาได้แบบปกติใช่ไหมครับ คือก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ ดึงเม็ดมะยมออกมานะครับ แล้วก็ตั้งเวลาอะไรแบบนี้นะ แต่ว่ามันจะมีเรื่องบางอย่างที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินการบอกกล่าวมาก่อนนะครับ นั่นคือนาฬิกาเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า dead zone อยู่ที่เราห้ามตั้งวันที่ในช่วงนั้นเด็ดขาดนะ คือถ้าเกิดตั้งเวลาเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดนาฬิกาเรือนไหนมีช่องวันที่ แล้วเราดันไปเปลี่ยนวันที่ในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยอาจจะทำให้นาฬิกาถึงขั้นเสียได้เลยทันทีจากการเปลี่ยนแค่ครั้งเดียวนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันคืออะไรยังไงและเราจะหลีกเลี่ยงได้ยังไงนะ อันดับแรกนะครับเรามาดูที่นาฬิกาก่อนเลยนะ คือปกติแล้วเนี่ยนาฬิกาที่มีช่องวันที่เนี่ยมันก็จะมีส่วนประกอบหลักๆ ก็คือช่องวันที่ด้านขวานะครับ บางเรือนก็อยู่เยื้องล่างเยื้องบนบ้างแล้วแต่เรือนนะ แต่ส่วนมากเนี่ยจะอยู่ด้านขวากัน โดยเราก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าช่องวันที่เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนวันได้เวลามันผ่านไปตอนเที่ยงคืนนะครับ ยกอย่างเช่นด้านซ้ายเนี่ยตัว Casio เรือนนี้เนี่ยก็จะเป็นเรือนที่เวลาเนี่ยมันกำลังจะเข้าสู่เที่ยงคืน ช่องวันที่ด้านขวาเนี่ยมันเลยเริ่มจะขยับละนะครับ แล้วก็ตัว main watch ด้านขวาเนี่ยเป็นตัวที่วันที่เนี่ยมันเป็นวันที่เต็มๆละ มันไม่ได้มีการทำการเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะว่าช่วงเวลาที่เข็มชั่วโมงมันชี้อยู่เนี่ยมันก็เลยตอนเที่ยงมาจุดจุดหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ นาฬิกาที่มีช่องวันที่เนี่ยมันจะมีกลไกอย่างหนึ่งนะครับที่คอยขยับจานวันที่ตอนที่เวลามันผ่านตอนเที่ยงคืนพอดี คือไอ้กลไกนี่แหละนะครับเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นตัวจานวันที่เนี่ยมันกำลังเยื้องๆอยู่ สมมุติว่าผมทำการหมุนเข็มนาทีให้มันผ่านตอนเที่ยงคืนนะครับ จังหวะตอนที่เข็มนาทีเนี่ยมันผ่านเที่ยงคืนไปปั๊บเนี่ยตัวจานวันที่มันก็จะมีการขยับแบบนี้ สังเกตดูตรงช่องวันที่นะ นี่นะครับเลขเจ็ดขึ้นมาละ จังหวะที่มันดีดเมื่อกี้เนี่ยมันมีเฟืองบางอย่างกำลังทำงานด้านหลังอยู่นะครับ คือถ้าเกิดเราถอดตัวเครื่องออกมาดูนะ มันก็จะเป็นตัวขาเฟืองทำการงับกันแล้วก็ขัดกันอยู่กำลังส่งแรงกัน คือมันกำลังทำงานอะว่าง่ายๆ ดังนั้นมันมีโอกาสที่เฟืองที่เอาไว้เปลี่ยนวันที่เนี่ยมันยังทำการขัดขัดกันอยู่ หรือว่าอยู่ในจุดที่ยังไม่พร้อมจะให้เราเข้าไปยุ่ง ดังนั้นถ้าเกิดในช่วงนี้เนี่ยเราแบบทำการหมุนตั้งจานวันที่โดยตรงแบบนี้นะครับเนี่ยหมุนลงแบบนี้นะครับ สังเกตดูว่าช่องวันที่มันก็จะมีการขยับเปลี่ยนนะ แต่จังหวะตอนขยับมันเนี่ยเฟืองด้านในอ่ะมันจะอยู่ในจุดที่แบบอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ คือนาฬิกาบางเรือนเนี่ยมันก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้แบบไม่ยากเย็นอะไรมาก แต่ว่านาฬิกาบางเรือนเนี่ยมันจะเกิดอาการแบบ struggle อ่ะก็คือแบบมีการกระตุกกระตุก หรือว่ามีความรู้สึกเหมือนแบบช่องวันที่มันกระโดดกระโดดเหมือนโดนฝืนๆอยู่ไม่สามารถเปลี่ยนได้โดยง่าย จังหวะนั่นแหละมันกำลังบอกแล้วว่าเฟืองเนี่ยมันกำลังขัดกันอยู่นะครับ ดังนั้นเราไม่ควรไปยุ่งกับ เฟืองของช่องวันที่เนี่ยในช่วงตอนที่แบบมันเพิ่งเลยเที่ยงคืนมาเลย อันนี้คือทฤษฎีนะ ซึ่งก็เลยทำให้การตั้งค่านาฬิกาที่ถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะตั้งค่าเวลาด้วยแล้วก็ช่องวันที่ด้วยเนี่ย เราควรทำแบบนี้นะครับ ผมลองสาธิตด้วยเรือนนี้แล้วกันนะ สมมติว่าเราอยากจะตั้งเวลาสักหนึ่งเรือนนะครับ อันดับแรกที่เพื่อนๆควรทำที่สุดเลยนะ คือตั้งเวลาก่อนช่องวันที่เสมอนะครับ อันนี้จำไว้เลยนะ อันนี้คือข้อสำคัญมากๆ step แรกในการตั้งเวลานาฬิกาอย่างถูกต้องนะครับ เราต้องหมุนเวลาให้มันเดินไปข้างหน้า ให้เราเห็นช่องวันที่เนี่ยมันขยับต่อหน้าต่อตาเราก่อนนะครับ ว่าง่ายๆคือเราอยากจะรู้แหละว่าตอนนี้เวลามันเป็นกลางวันกลางคืน ให้เราหมุนไปเลยนะครับ หมุนให้มันข้าม สิบสองนาฬิกาไปเลยเนี่ย เราก็หมุนไปเรื่อยๆเลยนะ แล้วพอจังหวะที่ตัวเข็มชั่วโมงเนี่ยมันมีความใกล้เข้าไปตรง สิบสองนาฬิกา เราก็สังเกตดูนะครับว่าตัวช่องวันที่ด้านขวาเนี่ยมันมีการขยับไหมอ่ะ ตอนนี้ผมจะทำการหมุนเข็มนาทีให้มันเลย สิบสองนาฬิกาแล้วนะครับ พอเราหมุนเลยผ่านไปปั๊บแบบนี้ เผื่อๆเลยไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ เนี่ยประมาณแบบนี้ละนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อกี้ตัวช่องวันที่ด้านขวาไม่มีการขยับเลย หมายความว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นเวลาบ่ายสองจริงๆ เพราะว่าเมื่อกี้มันคือการผ่านตอนเที่ยงวันมา ดังนั้นตอนเที่ยงวันเนี่ยช่องวันที่มันก็ไม่ขยับ อันนี้คือเรื่องปกติใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าผมลองหมุนไปเรื่อยๆอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเรารู้แล้วล่ะว่าตอนนี้มันคือตอนกลางวันนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าสู่ตอนกลางคืนจริงๆละ พอมันเข้าสู่เที่ยงคืนแล้วปั๊บเนี่ยช่องวันที่มันจะเริ่มเปลี่ยนเนี่ยเริ่มเริ่มเห็นแล้วนะครับว่ามันมีการขยับลงด้านล่างละพอมันเลยเที่ยงคืนปั๊บมันกลายเป็นเลขสิบเก้าแล้ว อันนี้คือผ่านตอนเที่ยงคืนมาพอดี ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เราไม่ควรจะตั้งช่องวันที่เลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่เฟืองเนี่ยมันกำลังแบบมีการขัดขัดกันพึ่งทำงานทำให้จานวันที่เนี่ยมันเปลี่ยน ดังนั้นให้เราหมุนเลยมาเลยนะครับ ก็คือหลบช่วงเวลาเที่ยงคืนกว่าๆเนี่ยให้ไกลเลยนะ แล้วก็ทำการหมุนเพื่อตั้งช่องวันที่ได้แบบนี้นะครับซึ่งอันนี้แหละคือการตั้งค่าที่ถูกต้องนะครับ เราก็หมุนหาวันที่ที่เราต้องการจะตั้งไป แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยกด snap เข้าไปอีกทีนึงแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการตั้งเวลาแบบลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับตัวเครื่องมากที่สุดนะครับ ก็เป็นเทคนิคประมาณแบบนี้นะง่ายๆ โดยสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมลองตั้งเรือนนี้ให้ดูนะ ก็คืออันดับแรกเนี่ยให้เพื่อนๆดึงแม่ประยมมาจนสุดนะครับ แล้วก็หมุนให้ตัวช่องวันที่เนี่ยมันขยับให้เราเห็นหนึ่งครั้งก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าตอนนี้มันเป็นกลางวันกลางคืน อย่างตอนนี้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าอันเนี้ยมันคือสี่ทุ่มหรือสิบโมงเช้า เราก็หมุนไปเลยนะครับ พอเราหมุนมาเสร็จปั๊บอ่าผ่านตอนเที่ยงมาแล้ว เราไม่เห็นช่องวันที่มันขยับ แปลว่าตอนนี้มันไม่ได้อยู่ในช่วงที่มันใกล้เที่ยงคืนละ ถ้าเกิดเวลาที่เราอยากตั้งมันอยู่แถวๆนี้เนี่ย เราก็หยุดแล้วก็ตั้งเวลาตามต้องการได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการหมุนตั้งช่องวันที่ที่เราต้องการได้เลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ห่างไกลจากส่วนที่เฟืองมันจะขัดกันละ ก็เป็นเทคนิคประมาณนี้นะครับ ซึ่งนาฬิกาบางเรือนน่ะมันจะอำนวยความสะดวกเรามากกว่านั้น คืออย่างเรือนนี้เนี่ยมันจะมีเข็มบอกเลยว่าตอนนี้เป็นตอนกลางวันกลางคืน ดังนั้นถ้าเกิดใครอยากจะตั้งช่องวันที่ของนาฬิกาเรือนที่แบบมันมีหน้าปัดบอกว่าเป็นกลางวันหรือกลางคืนเนี่ยก็สังเกตช่องนี้เลยก็ได้ง่ายๆนะครับ อย่างตอนนี้เป็นเวลาแบบใกล้ๆเลขยี่สิบสี่ แปลว่าใกล้ๆจะเที่ยงคืนละ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยไม่ควรตั้งช่องวันที่เลยนะครับ ควรจะปล่อยให้เวลามันเดินผ่านไปก่อน คือเอาง่ายๆ ยิ่งห่างจากตัว ยี่สิบสี่นาฬิกาหรือว่าตอนเที่ยงคืนเนี่ยมากเท่าไหร่ยิ่ง safe เท่านั้น ดังนั้นเราอาจจะรอแบบพรุ่งนี้เช้า ให้ตัวเข็มสีขาวที่มันบอกเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันชี้มาแถวๆเลข สิบ ก่อนหรือว่าใกล้ๆเลข สิบสอง แล้วก็ค่อยหมุนตั้งช่องวันที่อะไรแบบนั้น ก็เป็นอะไรที่มัน safe แล้วก็ปลอดภัยที่สุดนั่นเองนะครับ เท่านี้เองนะครับเทคนิคการตั้งนาฬิกาโดยที่ให้มัน safe ที่สุดแล้วก็ปลอดภัยกับช่องวันที่ที่สุดหวังว่าจะมีประโยชน์ในการเอาไปตั้งค่าเวลาของเพื่อนๆนะนาฬิกาจะได้ไม่พังแล้วก็อยู่กับเราไปยาวๆไม่มีปัญหาอะไรนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ